เอาสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ครับผม มาเยี่ยมเยือนนะครับ ทีมงานเซียนนินเหมือนเดิมครับ วันนี้เพราะว่า รถคันใหม่ครับนี่คันนี้ผมยังไม่ได้ พาพี่น้องมาถ่ายทำนะครับ ตอนทำงานสักทีนะครับ หลังจากที่ เอ่อเข้ามาส่งวันนั้นครับ ก็ ยังไม่ได้มีเวลาได้ถ่ายนะครับ งานขุด โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ขุดสระครับ นี่ขนาด สองพันห้าร้อย คิวครับ ดูครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไหนครับ เสียนินบอกว่าตั้งแต่ออกใหม่มา ลุยงานเป็นเอ่อสี่วันห้าวันนี้ก็ สี่วันห้าวันครับผม ก็เสร็จไปแล้วครับสามบ่อครับ เสร็จไปแล้วสองสามบ่อแล้วสั้นครับพี่น้องโอ้ จริงครับ บ่อสองพันห้าร้อยคิวครับ มันมีอยู่สองขนาดครับขนาดสามพันห้าร้อยคิวกับ เอ่อ สองพัน สองพันห้าร้อยครับ รถไม่สดเอาสดเอาเลย เป็นจังไหน
ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ <coughs> กินกาแฟไปเอากาแฟมาฝาก
โอ้ครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้
บ่อนี่บ่อนี่เท่าไหร่ก่อนเนี่ยจะคิวเนี่ย
สองสองพันเอ็ดครับ
โอ้สองพันเอ็ดเอาขนาดสองพันเอ็ดกับสามพันห้ามันบ่
ครับ
สองขนาด
แม่น
อืม อันนี้ขนาดสองพันหนึ่งร้อยคิว
แม่นครับ
อืม แต่พัดออกมาได้ยักบ่อแล้วก็ครับเจ้า
อันนี้มามาบอหนึ่งเหรอครับได้บอหนึ่งเหรอ
ได้ได้บ่อหนึ่งแล้วอันนี้บ่อที่สอง
บอที่สอง
ถ้าบ่นับอันบ่อโคกหนองนาบ่อนั่น
ครับ
อ๋อ เป็นสามบ่อกับบ่อนี่เนาะถ้ารวมโคกหนองนาน้ำบ่อหนึ่ง อ่า มันคือกันปะ
คือกันครับ
ฮะ
คือกัน แข่งขั้นเก่า
คือกันเบิดทุกอย่างเลย
บ่ครับ จอ
ไม่บ่อตอนทำงานมันไหม
โอ้คือกันครับคือกัน
การทำการทำงานคือกัน
ครับลักษณะคล้ายๆ
สปีดอิหยังมันก็ได้ส่ำกันเบิดบ่
ครับซ้ำกัน
คันลงคันเร่งอิหยัง อืม ฝีมือเท่าแก่เองครับนี่ ตรงไปใช้นี่ ตรงไปพุ่นบ่
เออเป็นตามของผม
อืมเอามันคือเซินๆขึ้นจังซี่
จังหวะ
<laughs> เออแต่ว่าเฮาอยู่เทิงหั้นเฮาบ่ฮู้เดะ
แบบบ่ค่อย
พู้นแหล้วยามเฮาโดดรถลงมาเบิ่งพู้นแหล้วจั่งค่อย จั่งค่อยมันคือทรงเซินขึ้นแท้วะเพิ่นว่าเดะ
แม่น
<laughs>
ลูกลูกน้องบ่ได้มานำบ่ครับ
ฮะ
ลูกน้อง
ลูกน้องบ่ได้มาโอ้ยผมก็มาอั่นฮอดพี้แล้วเนาะจั่งค่อยอั่น
ครับ
เสี่ยจั่งค่อยว่าเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิชวนลองเบิ่งอยู่เรือนล่ะ
เลาอยู่เรือนบ่ อ๋อมื้ออื่นชวนเลามานำแหน่
เออมื้ออื่นสิชวนมา
ชวนมาลองรถ
ชวนให้ชวนสารวัตรมาขับซานี่ลองเบิ่งครับ
<laughs>
<laughs> สารวัตรว่างงานช่วงนี้ครับ มารับจ็อบซะหน่อย เดี๋ยวให้ผมขับเบิ่งดู เดี๋ยวซุปเปอร์ยาวลองขับดูก่อนครับว่ามันจะคือกันไหม
<laughs> วัดเหรอครับ โอ้ยังยังครับ ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่น ครับ มันได้อยู่ดอกครับ ได้อยู่ดอก เกินครับ ฮะโอ้ยเอาเลยครับเอาเลยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง บ่แต่งตัวบ่เรียบร้อยเลยครับ ครับน้ำน้ำมันซึมแห้งอยู่ครับ <chuckles> ครับ เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นไง
โอ้ไปนำบ่เป็น มันเร็วโพด
<chuckles>
เฮ้ยครับรถรถรถขับรถทำไมไปเอาดีแล้วเนาะ นี่เด้เขาเดินไปไหนจับเป็นปะเนี่ย
บอกให้แล้วเปิดอันนี้มั้งครับ เปิดกระจกหน้าบ่
ฮะ วดเอาลอยมือมาจับเป็นยังมาเนี่ย
บ่เป็นหยังครับ <chuckles>
จับปุ๊บยามเขาดึงตัวมันเลื่อน
มันต้องดึงสองข้างมั้งครับพอดีขึ้น
เขาเห็นไปจับดีดีเลย
ว่าจะดึงขึ้นเด้
เออจะดึงตัวกวางขึ้น
<laughs>
อาดกุดเลยครับ
ใครอยู่หม้องนี้มันสิได้ยก <chuckles> ได้ยกแหน่หน่อย
ฮะ อืม ถากบ่เป็นเลยว่ะ
แล้วได้เข้าไปพูดไหมครับ
มันจัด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 
เป็นจั่งใด
อืม
ฟังมือ
เร็วดีว่ะ
อันนี้มันหมวกสุดมันหรือมั้ง
เนี่ย
ครับ
หมดสุดแล้วแม่นบ่ โอ้รถใหญ่เนาะมันก็หลุมเอาหลุมเอา ลงบ่หันแม่นบ่นี่
แม่นครับ
อืม มื้อนี้ก็สิแล้วไปพู้นล่ะติ เอ้า สาวๆมาติบ่หั้น
ครับ
อื
<chuckles>
มมาคราวเดียว
มาถ่ายรูปพูดอยู่แปลงพูดครับ
ติ
เขาพากันซุ่มเฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังอยู่แปลง
ติอืม พากันกินอยู่พู้น
มื้อน้อยๆคันเฮ็ดฮอดดึกแหน่จักหน่อยคันสมมุติว่าจักทุ่มสองทุ่มมื้ออื่นเช้าก็ บ่ฮอดเที่ยงก็แล้วล่ะครับ
น้ำมันออกแรงอีหลีวะเนาะแหม ไหลวื่นๆนะ
โอ้ยบ่น่ะแฮ่ง มื้อเช้ามาอั่นแปะเต็มนะครับนั่นน่ะขนาดไฟกันมันครับที่ว่าขุดไว้น่ะ
เออเออ
กันน้ำ
ต้องฟ้าวเฮ็ดเร็วเร็วคันคันบ่เร็วน้ำมันไหล
แม่นครับแม่นแม่น
น้ำมันไหลแล้วเราก็สิได้กั้นไว้ติบัดนี้
ครับ
กั้นไว้เป็นหยังบ่
กั้นแล้วก็กวาดออกคือเก่านั่นน่ะครับ
ฮะ
กวาดออกคือเก่า
กั้นแล้วเราก็ได้กวาดคือเก่า
ส่วนมากก็บ่บ่คาไว้จักหม้อง
อืม
แก่นๆจั่งซี้ลงไปเคลียร์พร้อมเด้ <chuckles> เคลียร์ของ
เออ ลงไปเลยอะ
ครับ
เอารถลงไปเลย
แม่นครับ
อ๋อ ขึ้นได้อยู่บ่ยามขึ้น
ได้อยู่ครับ <chuckles>
<laughs> เออบ่ขึ้นยากปานหยังติ
ทันได้เข้าไปพู้นเทื่อบ่ครับ
บ่
สิเข้าไปพู้นอยู่แม่นบ่
ฮะ
สิเข้าไปพู้นอยู่แม่นบ่
สิไปส่องเบิ่งจักคราวอยู่
ลุกได้ผมก็
อืม
กับโชเฟอร์ใหม่ ผู้เลาไปกินข้าวนำเราน่ะครับ
เออโชเฟอร์อั่นผู้
เอฟ ซี เจ้า
นั่นล่ะติ
ครับ ฝีมือเดะล่ะ
รถอิหยังนั่นแล่นอยู่ทางนั้น
ไหนครับ
นั่น รถหกล้อติรึรถอิหยังนั่น
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
รึรถสิบล้อ
มันเหลียวเห็นคันนี้อยู่เดะขี่เข้าไป
ติ
ใกล้ๆหนึ่งเด้
อืม
นี่อยู่ฝั่งคนละฝั่งทางนี่หนึ่งครับ
ครับ ตัวนี้เป็นคันใหม่ที่มาส่งวันนั้นครับเนี่ย คันที่ทำอยู่ตรงนั้นเป็นคันเก่าครับ เดี๋ยวนี้มีสองคันครับ ลุยสองคันเลยครับ งาน อืม ไปแม่จัดแม่ ผมขุดน้ำมาเป็นเว้ย อันนี้ต้องถากขึ้นบ่
ผมมีแต่ปัดขึ้นแหม
เออ
มันปัดลงมันนั่นดินอ่อนมันนั่น
มันหลวมเนาะแม่นแม่นแม่น
มันหลวมอะคันดินแข็งๆนี่ปัดลงสิพอดีอยู่
เออ นี่มันดินอ่อน บัดลง <laughs> เป็นหลุมเลยวะ <laughs>
เออ
อาศัยการเรียนรู้ครับหน้างานครับ ดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
บางที่ก็ปัดขึ้นงามกว่า บางหม่องก็ถากลงงามกว่าครับ
ว่าของเราเฮ็ดงามอยู่
ฮะ
ของเราเฮ็ดงามอยู่สี่เมตรเนาะ
ผู้นั้น เออ
สี่เมตรแล้วบัดนี้มันบ่มีหม้องดินขึ้นมันอยู่ใน
เออ
คล้ายๆว่าสาเก่าล่ะครับ
อืม
ต้องขุดออกสามมื้อแล้วนี่มื้อที่เป็นมื้อที่สามมื้อนี้
ถอยออก มื้อนี้แล้ววัน
พันสองเอ้ยสองพันเอ็ดนะครับสองพันเอ็ดสองพันหนึ่งร้อยคิว
อ๋อ เจ้แล้วบ่นี่มื้อนี้
มื้อนี้คันบ่มีดินบ่ออกหลายก็บ่แล้วครับ
แสดงว่านี่สิโค้งไปพุ่น มานี่เห็นบ่เนี่ย
เอาดิเขาไปพุ่นอยู่มา
บ่ละ ครับไป
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยสิเข้าไปนำดอก
เออๆ เอานำเลย ปัดขึ้นครับ นี่ ปัดขึ้นแล้วมันสวยกว่าครับ ดินอ่อน ถ้าดินแข็งถากลงสวยกว่าครับ นี่ ตรงนี้มันเนินครับ เสนินว่ามันเนินครับ ก็เลยถากออกนะครับ โอ้ ดินขุดง่ายครับ ดินมันขุดง่าย พูดนะ รถใหญ่ครับ บวกกับรถใหญ่ ขนาดพุ่งกี เอ่อ แค่นี้เนาะ เวลาที่เรายกแล้วก็ ดันไปนะครับเราเทช้ามันกระดกนะครับ มันอุ้มใหญ่ครับ ดินมันเปียกครับมันหนัก นี่ครับพี่น้อง อุ้มไป โยนไปเนี่ยครับจังหวะโยนไปถ้าเขาเทซาเนี่ยก็กระดกครับ ตรึก อืม จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ ไม่รอพระรอเณรเลยครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ พามาลองรถใหม่ครับวันนี้ครับ ครับดีครับพี่น้องครับดีรถใหม่เนี่ย